สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ในที่สุดก็ได้สักที 25 ปีที่รอคอย เด็กหนุ่มซาโตชิ คว้าแชมป์โลก Pokemon Trainer พยายามอย่างหนักมา 25 ปี เด็กหนุ่มที่แบกความฝันยิ่งใหญ่ซาโตชิ ตัวละครเอกจากโปเกมอนอนิเมะสุดฮิตจากประเทศญี่ปุ่น สามารถคว้าตำแหน่ง World Greatest Pokemon Trainer ได้สำเร็จ เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็นผ่านตาสำหรับการ์ตูนชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นเรื่องโปเกมอนหรือ Pocket Monster ภาษาญี่ปุ่น ที่เปิดเข้าฉายครั้งแรกในช่องทีวีโตเกียว เริ่มเมื่อวันที่ 1 เมษายน 1997 โดยในส่วนของเนื้อหาเรื่องจะแตกต่างจากเกมและโฟกัสไปที่การเดินทางของตัวพระเอกในเรื่องอย่างซาโตชิ เด็กหนุ่มผู้มีความใฝ่ฝันอยากเป็นที่หนึ่งของสุดยอดโปเกมอนมาสเตอร์ และเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมีเมตตารักโปเกมอน ซึ่งพระเอกได้ออกผจญภัยเดินทางตามฝัน พร้อมพิคาชู เจ้ามอนสเตอร์คู่ใจตัวสีเหลืองที่มีพลังพิเศษเป็นไฟฟ้า โดยในการเดินทางของซาโตชิได้พบเพื่อนอีกสองคนคือทาเคชิ เด็กผู้ชายหัวหน้าโรงยิมเมืองนิบิ ผู้เป็นเลิศด้านการใช้โปเกมอนประเภทหินและมีความฝันจะเป็นโปเกมอนด็อกเตอร์ และคนสุดท้ายสาวสวยของกลุ่ม คาซึมิเด็กสาวหัวหน้าโรงยิมเมืองฮานาดะ ผู้เป็นเลิศด้านการใช้โปเกมอนประเภทน้ำ โดยตัวอนิเมะจะมีการบอกเล่าเรื่องราวต่อกันยาวนานกว่า 25 ปี ถึงแม้ในตอนหลังเพื่อนๆ บางคนอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องหยุดการเดินทางร่วมกับซาโตชิ แต่ในทุกๆการเดินทางของเขามักจะได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ อยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นการผจญภัยที่ไม่รู้จบและสนุกสนาน ท้าทายกับเส้นทางชีวิตของซาโตชิ ที่จะเป็นที่หนึ่งของแชมป์โลกในการแข่งขันโปเกมอนได้หรือไม่ ล่าสุดกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ดังไปทั่วโลกอีกครั้งเมื่อโปเกมอนคอมพานีออกมาเผยว่าในภาคล่าสุดหนุ่มน้อยซาโตชิ เขาได้คว้าแชมป์โลกเป็นที่เรียบร้อย และเป็น Pokemon Trainer ที่แข็งแกร่งที่สุด นอกจากนี้ทั้งแฟนเพจและทวิตเตอร์ทางการของโปเกมอนก็ยังออกโพสต์ร่วมแสดงความยินดีกับซาโตชิกับ 25 ปีที่รอคอย ส่วนในประเทศญี่ปุ่นก็ต่างฮือฮาไม่แพ้กัน ถึงขนาดฉายคลิปวิดีโอบนจอภาพขนาดใหญ่ใจกลางเมืองชิบูย่า เพื่อประกาศข่าวว่าเด็กหนุ่มซาโตชิได้ทำความฝันสำเร็จพร้อมกับมีแฟนคลับหลั่งไหลร่วมแสดงความยินดีบนถนนชิบูย่าอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามสำหรับผลการคว้าแชมป์โลกของซาโตชิทำให้กระแสของโปเกมอนกลับมาคึกคักมากขึ้น และถูกผู้คนพูดถึงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั่วโลก ขอขอบคุณแหล่งข่าว Daily News ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ